ดีคีย์เดียวของคุณทั้งสองก็คือเพลงเพลงนี้ครับ
ที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่ใส่วงเป็นห่วงป่วงกะแค่น้อยใจบ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกะด้อฮู้อยู่ว่าหลูโตนย้านอ้ายทนรับมือบ่ไหวตอนน้องตัดสินใจว่าสิไปจากอ้ายคอนอนี้ฮักกะฮักแต่ฮู้อยู่ดอกว่าอ้ายต้องถอยให้น้องไปดีให้เขาดูแลคือสิดีกว่านี้อ้ายเข้าใจกะยังบ่ลืมกะยังคิดฮอดคือเก่ากะมีแนลังเชื่อแอบเหงาแต่กะพออยู่ไหว อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกะด้อยยังหายใจต่อบ่ตายดอกส่ำนี้น้ำตาไหลกะเพราะว่าอ้ายนั้นยินดีบ่ได้มีอาการฟูมฟายที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่ใส่วงเป็นห่วงป่วงกะแค่น้อยใจบ่ต้องเป็นห่วง แค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกะด้ออ้ายยินดีทุกอย่างพร้อมสิย่างหลีกไปให้พ้นสิบ่รั้งให้เธอต้องทุกข์ทนเมื่อได้เจอคนใหม่ที่ใช่พอฮักกะฮักแต่หูอยู่ดอกว่าอ้ายต้องถอยให้น้องไปต่อเขาดีกว่าหลายอ้ายยังดีบ่พอ อ้ายเข้าใจกะยังบ่ลืมกะยังคิด ฮอดคือเก่าก็มีแนลังเชื่อแอบเหงาแต่ก็พออยู่ไหวอ้ายบ่ได้เป็นยังอ้ายเก่งกะด้อยยังหายใจต่อบ่ตายดอกส่ำนี้น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายนั้นยินดีบ่ได้มีอาการฟูมไฟที่น้องเห็น อ้ายเป็นบ่อใส่วงเป็นห่วงป่วงกะแค่น้อยใจบ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกะด้อ กะยังบ่ลืมกะยังคิดฮอดคือเก่าก็มีแนลังเชื่อแอบเหงาแต่ก็พออยู่ไหวอ้ายบ่ได้เป็นยังอ้ายเก่งกะด้อยยังหายใจต่อบ่ตายดอกส่ำนี้น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายนั้นยินดีบ่ได้มีอาการฟูมไฟที่น้องเห็น อ้ายเป็นบ่อใส่วงเป็นห่วงป่วงกะแค่น้อยใจบ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกะด้อ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกะด้อ